รักมากขออนุญาตซับหน้าซับตาแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมีการถ่ายภาพนะคะเป็นที่ระลึกกันนะทุกคนนะนะคะจะให้พี่ๆช่วยหน่อยจะด้านข้างได้เลยหนูจะไปซับหน้าได้เลยจ้าซับซะหน่อยจ้านะคะเป็นไงทุกคนจุใจไหม อิ่มไหม อิ่มทั้งอาหารแล้วก็อิ่มทั้งบรรยากาศเลยเนาะจ้านะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาถ่ายภาพพร้อมๆกันดีกว่านะคะเก็บภาพความประทับใจเดี๋ยวให้น้องว่า feel แกเขาซับหน้าให้กันอ่ะ มันเกิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไงวันนี้มันแบบ มันฟินเกินอ่ะแกนะคะเดี๋ยวถ่ายภาพเป็น feel เซลฟี่นะคะลงไปทางด้านล่างเห็นหน้าเห็นตาทุกคนนะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราไปแคปหน้าจอแล้วก็ไปขยายออกแล้วก็แคปหน้าจอแล้วก็ไปขยายออกเดี๋ยวนี้ระบบโทรศัพท์มือถือมันเลิศมันต้องเห็นหน้าทุกคนอยู่แล้วนะคะยิ้มหน่อยมีใครแอบคนทางบ้านมาไหมมีใครหนีคุณพ่อคุณแม่มาไหมคะ ทุกท่านเลยใช่ไหมคะแต่ยังไงช่วยให้ความร่วมมือนิดนึงนะคะไม่งั้นเดี๋ยวงานไม่ดำเนิน <laughs> ไม่เป็นไรพ่อแม่มาอยู่แล้วนะคะบรรยากาศงานของเราน่ารักสนุกสนานนะคะอย่างที่บอกไปว่ามีเป็นบูธอาหารนะคะแล้วก็บรรยากาศนะคะน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ Grab x PMCU นะคะ Merry and Munch นะคะเรามาอิ่มสนุกสุดฟินอินจุฬาซอย 5 กันนะคะเชิญเลยค่ะพี่ซีพี่นุนิวค่ะบริเวณตรงกลางนี้เลยนะคะเดี๋ยวถ่ายภาพเห็นทุกคนนะอาจจะเป็น feel เซลฟี่ลงจ้ะเป็น feel เซลฟี่ลงไปนะคะ เชิญเลยนะคะมาด้านหลังค่ะยกมายกมือมาได้เลยค่ะยกมายกมือมาไม่เห็นหน้าเห็นตาเห็นไม้เห็นมือของเราก็ยังดีนะคะเห็นไม้เห็นมือของเรายังดีค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะขออนุญาตเป็นกล้องที่ยกมือค่ะพร้อม5 4 3 2แชร์5 4 3 2แชร์ โอเคด้านหลังมือไม้มาอีกมือไม้มาอีก อ่ะกล้องกลางค่ะกล้องกลางค่ะบันทึกภาพค่ะเตรียมตัวด้านหลังค่ะมือไม้มาเฮพร้อมกัน1 2 3เฮ เป็นเคลื่อนไหวค่ะเคลื่อนไหวค่ะ เคลื่อนไหวค่ะ นะ ทุกคนตะโกนพร้อมกันนะเตรียมเคลื่อนไหวอีกทีหนึ่งด้านหลังเห็นไหมเขียนว่าอะไรทุกคนอ่านพร้อมกันนะ เดี๋ยวเราแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงพร้อมนะคะ5 4 3 2ไป น่ารักมากนะคะขออีกภาพหนึ่งให้คุณพิมพ์ได้ไหมขออนุญาตมีคุณพิมพ์ด้วย นะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะคุณพิมพ์มาเซอร์ไพรส์ทุกท่านเลยนะคะน่ารักมากๆสนุกสนานมากๆเลยนะคะอีกสักภาพ คุณพิมพ์ทำหน้าชนะพวกเราแล้วเอาไงดีพวกเรา นะคะมีคนส่งคาวบอยมาคาวบอยคาวบอยฮี มีคนส่งหมูกระทะมาหมูกระทะมา อ่ะด้านหลังค่ะมาพร้อมกันนะคะเฮพร้อมกัน1 2 3เฮ นะคะอ่ะเคลื่อนไหวอีกสักภาพอ่ะภาพกล้องภาพกลางค่ะ ด้านกลางค่ะ โอเค มือไม้มาทุกท่านนะคะ เดี๋ยวอีกเคลื่อนไหวอีกหนึ่งนะคะเคลื่อนไหวอีกหนึ่งนะคะ เคลื่อนไหวอีกหนึ่ง วิดีโออีกหนึ่งค่ะอ่ะทีนี้ตะโกนพร้อมกันว่า Grab นะ เตรียมตัวหนึ่งสองสาม น่ารักมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณพิมพ์จ้า ขอบพระคุณค่ะ เฮียกับหนูอยู่ก่อนนะคะ เฮียกับหนูอยู่ก่อนนะคะ เป็นบรรยากาศงาน
คริสต์มาสมากครับ สนุกดีเลยครับวันนี้
ค่ะ
เหมือนได้ออกกำลังกายด้วยวันนี้
เหมือนได้ออกกำลังกายด้วยนะคะ แล้วก็ท่ามกลางบรรยากาศเป็น feel คริสต์มาสเนาะ
สวยมากข้างบนตรงเนี้ยครับ
ค่ะ
ใช่จริงๆถ้าอากาศเย็นกว่านี้สักหน่อยนะ ฟินเลย
เออใช่ไหมคะเอาจริงๆคือ
ไม่จริงๆหนูมันอากาศเย็นแต่เราเต้นมาไง <laughs> เลยร้อน
นะคะอ่ะนะคะ มากันได้นะคะ ให้ทั้งสองคนค่ะ เชิญชวนหน่อยดีกว่าค่ะ เพราะว่างานของเราค่ะนะคะ Grab x PMCU Merry and Munch อิ่มสนุกสุดฟินอินจุฬาซอย 5 นะคะ ยังมีไปถึงวันที่ 29 ธันวาคมค่ะ ให้ซีกับโนนิวค่ะ เชิญชวนทุกคนค่ะ มางานของเรากันหน่อยดีกว่า
ครับก็อยากจะชวนทุกคนนะครับ ยังเหลือเวลาอีกตั้ง 4 วันในการมางานนี้นะครับ ในการมางานนี้ถูกแล้ว ครับกับงาน Merry and Munch นะครับที่นี่เลยจุฬาซอย 5 นะครับ ก็มีทั้งสถานที่ที่ถ่ายรูปสวยๆ เยอะแยะเลยยิ่งมาตอนกลางคืนนะมีไฟด้วย ทุกคนจะได้แบบสัมผัสกับบรรยากาศความเป็นคริสต์มาสแล้วก็มีบูธอาหารกว่า 40 บูธเลยครับ มาที่นี่นอกจากได้รูปสวยๆ กลับไปแล้ว ยังได้อิ่มท้องด้วย จุกๆเลย
ค่ะเฮียจ้า
หนูพูดไปหมดแล้ว
จ้า
ลืมลืม
ก็
ลืมเผื่อ
ขอให้ทุกคนแบบว่ามีความสุขกับวันคริสต์มาสละกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการกินนอนนะครับ หรือไปเที่ยวที่ไหนก็ขอให้มีความสุข ใครที่ยังไม่มีสถานที่แบบว่าไปเที่ยวที่ไหนก็สามารถมาเที่ยวที่งานนี้ได้ หรือใครที่หิวก็มากินที่นี่ได้เพราะว่าเขามีถึง 40 ร้านดัง ไม่ต้องแบบไปเสียเวลาเรามาแบบ enjoy ทำแบบ ทำเสร็จปุ๊บกินปั๊บมันอร่อยนะโดยที่แบบว่าแบบร้อนๆอะไรอย่างนี้
ถูกต้อง ใช่
ก็มากันเยอะครับผม
ค่ะ จ้านะอ้อนๆแล้วค่ะเฮียกับหนูอ้อนๆแล้วนะคะ ยังไงค่ะ ก็มากันเยอะๆนะคะ ที่จุฬาซอย 5 แห่งนี้นะคะอ่ะฝากผลงานหน่อยดีกว่าจ้าหนูจ้าเฮียจ๋าช่วงนี้ค่ะทำอะไรยังไงกันบ้างใครได้ดูอะไรกันบ้าง
ครับก็ ของผม ล่าสุดก็เพลงละกันครับเพลง Be My Baby This Christmas นะครับ ก็ยังเหลือเวลาอีกหลายวันเลยกว่าจะถึงสิ้นปี ได้ฟังผมร้องอีกแน่นอนครับกับเพลงคริสต์มาสเพลงแรกของนูนิวนะครับ แล้วก็ ซีรีส์ด้วย The Next Prince ข้ามฟ้าเคียงเธอนะครับ เผื่อว่าใครแถวนี้อาจจะยังไม่รู้ว่าหนูกับเฮียจะมีซีรีส์นะครับ ฝากซีรีส์เรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอด้วย เย่
ครับผมก็หนูฝากซีรีส์แล้วก็ฝากด้วยนะครับผมแล้วก็ฝาก first single ของผมด้วยครับเป็นซิงเกิลแรกของผม Super Secret นะครับผมแล้วก็ ต่อไปก็คงมีเพลงต่อไปเรื่อยๆ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมในปีหน้าก็ฝากแบรนด์เสื้อผ้าผมด้วยฮะ Super Sun ครับผมแล้วก็สามารถติดตามงานอื่นได้ทาง X หรือทาง IG ได้เลยครับผม
ค่ะนะคะ
ครับแล้วก็ฝากพี่พิมพ์ด้วย <laughs> ฝากดูแลฝากเอ็นดูพี่พิมพ์ด้วยนะครับพี่พิมพ์น่ารักมากๆเลย Grab เก่งมาก
ที่พามาได้
<laughs> ที่พาพี่พิมพ์ออกมาจากบ้านได้
นะคะโอเค
<laughs> ครับ
ค่ะขอเสียงกรี๊ดดังให้กับซีนุนิวค่ะ นะคะอย่างที่บอกไปค่ะงานของเรานะคะยังมีไปจนถึงวันที่ 29 ธันวาคมนะคะทุกคนค่ะที่อยู่ทางบ้านนะคะก็สามารถมากันได้นะคะในงานค่ะมีบูธกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะคะทั้งอาหารนะคะแล้วก็อุโมงค์ไฟนะคะหรือว่าต้นคริสต์มาสค่ะก็เป็นบรรยากาศ Merry and Munch นะคะแล้วก็มีบริการจาก Grab ค่ะเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันค่ะใครที่มาในงานนะคะอย่างที่บอกไปว่าสั่ง self pick up ในงานนะคะลดทันที 25% ค่ะสูงสุด 100 บาทนะคะไม่มีขั้นต่ำเลยนะคะแถมยังนำใบเสร็จนะคะทุกการสั่งซื้อนะคะสามารถไป Grab a Gift ได้นะคะไปสอยดาวกันได้นะคะไม่จำกัดสิทธิ์เลยนะคะทุกคนค่ะแล้ววันนี้ค่ะทุกคนถ้าเกิดว่าจะกลับบ้านนะคะอย่าลืมค่ะใส่โค้ดนะคะ Grab Xmas ค่ะสามารถเรียก Grab กลับบ้านได้นะคะใส่โค้ดนี้นะคะลด 15% นะคะทุกบริการค่ะขออนุญาตยกเว้น Grab Taxi นะคะงานของเราค่ะมีทุกวันนะคะจนถึงวันที่ 29 ธันวาคมค่ะพรุ่งนี้ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะใครนะคะอยากจะพบกับวง LYKN นะคะพรุ่งนี้ได้เจอกันแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ค่ะพวกเรา3คนนะคะก็จีค่ะซีนุนิวค่ะแล้วก็ Grab X PMCU Merry and Munch นะคะอิ่มสนุกสุดฟินอินจุฬาซอย 5 พวกเราทุกคนนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
Bye bye Merry Christmas คร
ขอบคุณคัรับ
บขอบคุณครับ
Merry Christmas ครับทุกคน Take care ฮะ
Bye bye
บ๊ายบายหนู
ไปด้วยกันไม่ใช่เหรอ bye bye ไปทางไหน
เจอกันครับเจอกันครับผม
ขอบคุณนะคะ明天见再见ระวังรถนะครับ ระวังรถด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรกูเรียกให้มึงขนาดนี้กูเรียกเขาให้เขาโบก
เชื่อ
โอ้โหเดินไม่สนใจเรื่อง
ถ่ายรูป
怪不得都到这边来。